อีกแค่ประมาณสิบนาทีเนี่ยเกมก็จะอัปเดตแล้วทุกคนดูตัวพวกนี้ดิครับตัวทำเงินเป็น B ขึ้นไปนะผมจะเอามาผสมหม้อตอนอัปเดตทุกคนแล้วก็ทำกับพี่แอดจินนะพี่แอดจินอยู่ตรงโน้นเราจะซื้อสลับไปสลับมานะทุกคนและใครที่อยากได้ตัวละคร Brainrot โหดเนี่ยก็สามารถมาเลือกดูที่ร้านมาเอ็กเลยนะครับเฮ้ยนี่ไงตัวฟักทองเอ้ยเอ้ยนี่ทุกคนผมอยากได้ตัวนี้นะครับรอดูเลยว่าจะได้หรือเปล่าเฮ้ยโชคดีไปผสมถูกบทใช้งานแล้วผสมเลยละกันจักรยาน สามสิบหกเปอร์เซ็นต์
Los mobili, los mobili.
เฮ้ยเฮ้ยติดติดสอง buff ทำเงินร้อย เอ็ม แล้ว
มา โอ้ โห
เฮ้ยฉลามขอแบบเรียงๆเลยเรียงๆเลยเฮ้ยพร้อมแล้วนี่ไงได้แล้วเนี่ยได้จักรยานได้จักรยานไปผสมแล้วผสมแล้วรอแซมมี่รีให้เฮ้ยกูพร้อมแล้วกูพร้อมแล้ว เฮ้ยจักรยานอีกแล้วจักรยานคู่
A few moments later.
Eviladon, los mobilis, nietetera, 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 bicicletera.
ดูนะครับอันนี้คือจบแล้วนะทุกคน buff ติดเหมือนกันหมดเลยจักรยานสามตัวสี่ร้อยยี่สิบแปดต่อวิสองร้อยเก้าสิบเอ็ดอันนี้เท่าไหร่เนี่ย สี่ร้อยโอ้ยมันทำทำน้อยกว่าจักรยานอีกฉลามเนี่ยเป็นไงบ้างทุกคนใครตื่นมาเล่นทันบ้างครับทุกคนคิดว่าคุ้มไหมคอมเมนต์หน่อย